สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี ยามเช้าครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ พามาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆที่ บึงน้ำใกล้บ้านครับพี่น้อง ตะเว็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง ตะเว็นขึ้นเช้าเลยครับ ย้อนแสง ภาพมันย้อนแสงประมาณ อากาศช่วงนี้ประมาณ 7 โมงนะครับพี่น้อง 7 โมงนิดๆ เจ้าเอาผักจอกมาตั๊วพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผักจอก ผักตบนะครับ <coughs> น่าจะเอามาบำบัดน้ำนะ เพราะว่าน้ำมันบ่มีการหมุนเวียน เนี่ย หลายคน ผมพาเบิ่ง ผมกลับกล้องเบิ่งนะครับ นี่จะซูมมาเบิ่งครับ นี่เครื่องตีน้ำนี่พี่น้อง ผักจอกเราสามารถเป็นอาหารของ ประเภทปลาเนาะ สัตว์เลี้ยงอยู่ในน้ำได้พร้อม เพราะพระอาทิตย์กำลังออกเลยพี่น้อง ย้อนแสง เป็นพระอาทิตย์ ตะเว็นนะพี่น้อง แสงแดดอ่อนๆครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ เพื่อนๆทุกๆคน โอเค คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ยาวหลาย โอ้ ต้องมาย่างสวนสาธารณะหม่องริมหนองนี่ ต้องระวังหน่อยหนึ่งพี่น้อง กับระเบิดหลาย <laughs> ยามมื้อเช้านี่เขาเจ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาปล่อยแถวนี้เต็มอยู่พี่น้อง ต้องระวัง ย่างบ่ซั้นเหยียบเต็มๆเลย เอาแค่นี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ที่รับชมครับผม สวัสดีครับ